ส่วนคุณสุชาติวันนี้พอนักข่าวไปรออยากจะถามเรื่องนี้ท่านปฏิเสธให้สัมภาษณ์นะคะโดยกรณีที่มีการไปเปิดคลิปไปปล่อยคลิปกันว่าคุณสุชาติเนี่ยไปเข้าพบอาจารย์วันนอร์ประธานสภาที่บ้านพักซึ่งต่อมามีคลิปหลุดออกมา
อืม
ฝ่ายประชาสัมพันธ์แจ้งว่าวันนี้เป็นวันดี
อืม
และสำหรับสื่อมวลชนที่มาทำข่าววันนี้เจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้เข้าห้องโถงนะคะคือถ่ายภาพจากด้านนอกสำนักงานปปช.เนี่ยจะมีกระจกใหญ่ๆภาพที่เห็นถูกบันทึกจากด้านนอกห้องกระจกเท่านั้นค่ะ
อืม คือแน่นอนน่ะคุณน้องท่านผู้ชมว่ามีคนที่เขาวิเคราะห์เรื่องนี้เขาบอกว่าในเมื่อบุคคลในคลิปนี้อย่างอาจารย์วันนอร์
ค่ะ อืม
บอกว่าบิ๊กโจ๊กอยู่ในเหตุการณ์
ค่ะ
และเป็นคนที่อัดคลิปใช่ไหม
อืม
แต่บิ๊กโจ๊กปฏิเสธบอกว่าไม่อยู่ในเหตุการณ์
อืม
และไม่ได้อัดคลิปเพราะฉะนั้นพยานคนที่สำคัญที่สุดในเหตุการณ์นี้คือคุณสุชาตินะ
ค่ะ ใช่
ที่จะบอกได้ว่าบุคคลที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม